ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนวิธีการใส่ยางยืด จะเป็นกระโปรงหรือกางเกงก็ตามนะคะอ่ะเผื่อเราจะต้องมีการเปลี่ยนยางยืด หรือว่าเราจะใส่ ทำกางเกงแล้วเราอยากจะใส่ยางยืดจะเล็กจะสั้นแล้วแต่นะคะ วิธีการตัดยางยืด เราจะทำการ วัดรอบเอวเราก่อน แล้วตัดออกสามนิ้วนะคะ เพื่อที่จะให้ยางยืดมันกระชับ แต่เราจะไม่เอาเข้ามาก หรือบางคนอยากได้หลวมกว่านี้ก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าบางคนใส่ยางยืดมากเกิดอาการแพ้นะ ขั้นตอนนี้พอเราได้ยางยืดมาปุ๊บ จะทำการเย็บยางยืดก่อน นะคะ เดี๋ยวครูจะใช้วันนี้ครูใช้ด้ายสีที่ตัดกันได้เห็นชัดๆนะคะ เย็บยางยืดก่อน นะคะเย็บซ้ำไปซ้ำมาให้มันอยู่ ให้รู้ว่ายางยืดเราไม่ขาดแน่นอน เอาเกยกันสักประมาณ เซนครึ่งถึงสองเซนนะคะ เอาหลายๆอันหน่อย แล้วแต่เทคนิคเย็บเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ นะคะ อ่ะพอเราได้ยางยืดเย็บให้เรียบร้อยแล้วปุ๊บ นะ เนี่ยให้เป็นวงก่อน ยางยืดเช็คดูให้เป็นวงก่อนนะคะ อ่า กางเกง หรือกระโปรงที่เราจะเย็บคุณครูจะทำการกันลุ่ยขอบให้เรียบร้อยก่อนแล้วทำการเย็บไปแล้วหนึ่งเส้นนะคะ เย็บตรงนี้หนึ่งเส้น เย็บริมๆไปละหนึ่งเส้นครูเย็บไปละนะคะ อ่ะทีนี้เส้นที่สองพอดีเส้นแรกสีมันกลืนกับผ้านักเรียนจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ อ่ะพอเส้นที่สองปุ๊บเนี่ยค่ะเราจะเริ่มจากกึ่งกลางตรงเป้ากางเกงด้านหลังก่อน นะคะแล้วก็เอายางยืดตรงเนี้ยใส่เข้าไป ให้ชิดเลย แล้วก็ครั้งแรกปุ๊บให้นักเรียนปักเข็มก่อน อย่าไปดึงผ้าข้างบนนะคะ เทคนิคนิดนึงสำหรับเย็บยางยืดจริงมันไม่ยาก แต่ทุกคนชอบชอบดึงผ้าข้างบนนี่ค่ะ ดึงผ้าช่วงนี้ นะทำให้มันมันลักษณะว่าอ่ามันโดนดึง มันก็จะตึงไป นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะดึงอย่างเงี้ยดึงอย่างเงี้ย เราใช้วิธีดึงข้างล่างค่ะเนี่ยดึงข้างล่างเห็นไหมคะมีความยืดหยุ่นของผ้าอยู่ เราจะดึงข้างล่างแล้วก็เอาข้างบนแค่วาง แล้วก็พยายามเย็บชิดขอบ โดยที่มือเนี่ยค่ะเราจะคลำตรงนี้ไปด้วย มันจะมีความรู้สึกว่าเราโดนยางยืดนะเราจะให้ห่างจากยางยืดนิดนึง นะคะ ก็ได้ปรับไปที่ปกติกันแล้วกันเนาะเนี่ยดึงอย่างนี้เอาวางยืดยางยืดนะคะวางให้ชิด ปึ๊บแล้วก็ดึงข้างล่าง ดึงผ้าข้างล่างเนี่ยค่ะดึงผ้าข้างล่าง แล้วก็เย็บค่อยๆเย็บไป ยางยืดมันจะตรง ถ้าเกิดเราเย็บไปเย็บมาแล้วรู้สึกว่าผ้าเนี่ย ถ้าเกิดเราเผลอดึงเนี่ย ผ้ามันจะเบี้ยว แล้วทำให้ยางยืดมันบิด ไอ้กางเกงตัวกางเกงบิดนะคะ เนี่ยให้ดึงข้างล่างก่อน เทคนิคนิดเดียวค่ะ แค่ดึงผ้าข้างล่างนั่นเอง พอข้างบนมันจะโดนตีนผีเป็นตัวเหยียบทับอยู่แล้ว นะคะ เอาวางให้ชิด ปุ๊บแล้วดึงข้างล่างนิดนึงสังเกตง่ายๆคือตะเข็บ ถ้าเรามาเจอตะเข็บใหม่ตะเข็บตรงนี้ต้องตรงกันถ้าตะเข็บไม่ตรงกันแปลว่าเราเราดึงยางยืดไอ้ดึงผ้าด้านบนมากเกินไปละนะคะ อ่ะถ้าจะให้สวยก็ต้องแก้เนาะ นะ เย็บปาก จนรอบจนเราแทบจะดึงยางยืดไม่ได้เลยนะคะเดี๋ยวมันจะตึงละเพราะเอวมันจะใหญ่กว่ายางยืด นะพอถ้าเกิดเริ่มตึงแล้วใช่ไหมคะทีนี้ให้เราดึงค่ะดึง ดึงไป นะเริ่มย่นสวยแล้วเห็นไหมคะเริ่มย่นสวยแล้วค่อยๆดึงไปค่ะอย่าลืมเหมือนเดิมดึงผ้าข้างล่างข้างบนแค่วางทับนะคะ ทำไปดึงไปอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆดึงไป นะ ทำจนจนรอบเลยค่ะ นะค่อยๆดึงไป มือเราก็จะดึงไปตรงนี้ด้วยนะคะ ใกล้รอบแล้วนะคะ อย่าลืมดึงผ้า ด้านล่างนะคะเอานิ้วดึงผ้าข้างล่างไว้นิดนึง หลายคนมาบิดเลยค่ะครั้งแรกที่ทำนะคะข้างบนเพราะว่าผ้าข้างบนมันโดนดึง อ่ะพอเริ่มตรงนี้ปุ๊บเราสามารถดึงยางยืดอย่างเงี้ยค่ะอ่ะ ใกล้ๆรอบแล้วครบรอบแล้วเราดึงอย่างนี้ได้เลยค่ะ อ่ะจนมันครบปุ๊บย้ำอีกทีหนึ่ง นะคะเสร็จแล้ว นะยางยืดเย็บไม่ยากเลยเห็นไหมคะทุกคนเอาไปลองทำได้ นะคะแล้วเราก็ทดสอบยางยืดนิดนึงเนี่ยเกลี่ยให้มันเท่ากัน อ่ะนะคะได้ละยางยืดเห็นไหมคะเย็บง่ายๆสามารถทำเองได้นะคะสวัสดีค่ะ